ใจที่ได้ฝึกจะแยกแยะทุกส่วนได้ความรักคือเอื้อเฟื้อเธอและฉันต่างเข้าใจรักไม่เป็นก็เกิดทุกข์เหมือนที่ท่านได้กล่าวไว้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดไม่ได้จะรีบไปไหนรักเพราะเธอคือเธอไม่ใช่แค่หลงไหลน่ารักก็ใช่นะผสมผสานแล้ว so bright สุขใจอยู่เสมอให้แต่รอยยิ้มกันเรื่อยไปไม่ใช่แค่เพ้อเจ้อเพราะฉันมองให้ลึกลงไปความเบื่อก็มีแค่แยกออกไปไม่เอานู่นเอานี่มาคอยฟัดหรือฟาดใส่แก้ไขให้มันดีในวันที่ฉันยังหายใจแค่นี้ก็สุขดีทั้งอยู่คนเดียวหรือกับใครอย่าไปปะปนกันเรื่องคนนู้นคนนี้ตามใจเราให้ทันพิจารณาอยู่ทุกทีเมื่อใจเราสุขสันจะแบ่งปันคอยยินดีแม้วันที่จากกันใจก็สบาย Let it be อย่าไปปะปนกันเรื่องคนนู้นคนนี้ตามใจเราให้ทันพิจารณาอยู่ทุกทีเมื่อใจเราสุขสันจะแบ่งปันคอยยินดีแม้วันที่จากกันใจก็สบาย Let it be เพราะความล้มเหลวมันไม่มีอยู่จริงทำตอนนี้ให้สุดใจสำคัญกว่าทุกสิ่งนึกย้อนไปไม่เสียดายมันคุ้มค่า everything แยกแยะอยู่เรื่อยไปไม่ปะปนกันหรือคอยลิงฉันโคตรพอใจในสิ่งที่ทำวันนี้ขัดข้องหรือขัดใจมีปกติทุกนาทีเรื่องนี้มีเรื่อยไปมันคู่กับโลกใบนี้ทำให้มันเรียบง่ายไม่ใส่ไข่ไม่ใส่สีแม้วันนี้มันจะเปลี่ยนไปจากเดิมจะเปลี่ยนสถานะหรือเรื่องราวที่เผชิญไม่มีล้มเหลวอย่าเสียใจที่ได้เดินมันคุ้มค่าที่ทำไปยิ้มกับเรื่องใหม่กันนะเธอ อย่าไปปะปนกันเรื่องคนนู้นคนนี้ตามใจเราให้ทันพิจารณาอยู่ทุกทีเมื่อใจเราสุขสันจะแบ่งปันคอยยินดีแม้วันที่จากกันใจก็สบาย Let it be อย่าไปปะปนกันเรื่องคนนู้นคนนี้ตามใจเราให้ทันพิจารณาอยู่ทุกทีเมื่อใจเราสุขสันจะแบ่งปันคอยยินดีแม้วันที่จากกันใจก็สบาย Let it be